สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม เจอกันวันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ครับ วันนี้มาย้ายไม้อีกแล้วครับพี่น้องครับ จัดสวนใหม่ครับผม ก็หายไปหลายวันครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เมาอย่างเดียวครับ พาพี่น้องมาดูไม้ครับวันนี้ ไม่ได้ลงคลิปเลยครับ วันนี้ย้ายใหม่ครับพี่น้องครับเอาไม้ไปไว้ด้านหลังโน่นนะครับ ข้างกำแพงครับพี่น้อง ก็จะย้ายใหม่ครับ จัดใหม่ครับ เอาไว้ที่เดิมไม่ได้ครับ เละหมดแล้ว จัดใหม่พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องดูกันครับผม จัดสวนใหม่ครับ จัดสวนใหม่ครับพี่น้อง เอาไม้ไว้ที่เดิมไม่ได้เลยครับ ไม่รู้อะไรกัดไม้เล่นนะครับนี่ ต้นไม้หักหมดเลยพี่น้องครับ โดนหนูหรือโดน อะไรกัดก็ไม่รู้ครับนี่ ก็เลยต้องย้ายออกมาครับ ย้ายมาไว้ข้างกำแพงครับ ไม้กำลังจะดอก ดอกกำลังจะบานครับ วันนี้ก็จะ ฉีดฮอร์โมนอีกครับพี่น้อง ครับ เหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าฉีดไปรอบแรกรู้สึก ไม้มัน กระชุ่มกระชวยดีพี่น้อง นี่ครับ ไม้ผม ฟื้นแล้วครับนี่ใบใหม่มาแล้ว ฟื้นแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้จะฉีดให้ใหม่นะครับ ก็เป็นฮอร์โมนเปลือกไข่ครับ ผสม เครื่องดื่มชูกำลังและก็ผงชูรสนะครับนี่ บาร์บี้นี่ดอกเขาใหญ่ครับพี่น้องครับน่าจะใช้เวลาอยู่ในการบานนะครับพี่น้อง บาร์บี้ นี่ก็ยังไม่เสร็จครับพี่น้องครับน่าจะอีกสักวันหนึ่ง เหนื่อยแล้ว หลานชายก็ตื่นแล้วครับผม ก็ย้ายมานี่ครับพี่น้องครับนี่เป็นไม้ที่เราเพิ่งปลูกไปนะครับนี่ พวกนี้ก็ ใบเริ่มมาแล้วครับนี่หลังจากที่ตัดดิดใบออกไปนะครับ พี่น้อง FC ท่านไหนอยากเห็นตอนมีใบนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ บิ๊กเอฟอายารา นี่ก็เริ่มบานแล้วครับน้องครับ ดอกเริ่มบานแล้วนะครับ ราชินีพันดอกนะครับพี่น้องครับนี่ อีกสักวันก็จะเสร็จแล้วครับ เดิมทีไม้จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับพี่น้องเนาะ นี่ก็ไม้ดำครับพี่น้องครับนี่นะครับพี่น้องท่านไหนอยาก จะโกนกิ่งชวนชมนะครับช่วงนี้ก็จัดไปนะครับ ทำตามผมก็ได้นะครับพี่น้องครับ สำหรับไม้ดำนะครับการโกนกิ่งนะครับ จะเห็นว่านี่นะครับผมตัดจนสั้นหมดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับยิ่งแดดแรงก็ยิ่งดำนะครับไม้ต้นนี้ นี่แหละครับ Big F อายาราดำนะครับก็คือสายพันธุ์อารานะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าก๊อตก๊อตก๊อตนะครับ นี่นะพี่น้อง วันนี้ก็คงจะไม่เสร็จครับนี่จัดสวน เหลือ1เลทนะครับ จะย้ายมาไว้ ไม้สีก็ เลทเดียวไม่หมดครับไม่หมด ไม้สีครับ จะเก็บไว้ ทำสายพันธุ์ต่อไปครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเร่งหาสายพันธุ์ ที่เอามาเพาะอยู่นะครับ หาไม่ได้ครับ ก็ไม่อยากได้พันธุ์ผสมครับอยากได้ฮอลแลนด์ล้วนๆนะพี่น้อง นี่ก็ฮอลแลนด์ครับนี่ดอกฮอลแลนด์นะครับ มาแล้วครับ วันนี้ก็จะฉีดฮอร์โมนเหมือนเดิมพี่น้องนี่ทำไว้ครับนี่ อันนี้เป็นยาเส้นครับยาเส้น ฮอร์โมนเปลือกไข่นะครับ ก็จะฉีดอีกรู้สึกดีนะครับรู้สึกใช้ดีพี่น้อง ครับ
หายไปไหนแล้ว
มาแล้วครับ สุดหล่อ
น้อย
หวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อน
สวัสดีครับ
ทำยังไงหวัดดีทำยังไง
สวัสดีครับ
ยกมือด้วยดิลูก
สวัสดีคร
หวัดดีครับหวัดดีครับ
ับ
FC
สวัสดีครับ พี่
นี่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs>
พี่
ถ้าเขานอนก็จะมาทำไม้นะครับ ถ้าเขาไม่นอนก็ไม่ได้ทำพี่น้อง กวนเรียกหาอย่างเดียวครับ ไม้ที่สวนนี่ก็มีประมาณ100 กว่าต้นนะครับ100 กว่าต้น ก็จะพยายามทำให้มันเยอะนะพี่น้องครับ ไม้สีนะครับ จากเดิมอยู่จุดนู้นนะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนจุดครับ นี่นะครับพี่น้องอยากได้ ทรงนี้นะครับก็ ตัดไปเลยนะครับโกนกิ่งนะครับเขาเรียกโกนกิ่งพี่น้องตัดสั้นๆนะครับ ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ
ครับ
หลานชายมาแล้วพี่น้อง
น้อยครับ รดต้นไม้ ให้สวยๆ
นี่ครับผม
สี่
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ